กราบสวัสดีครับเพื่อนๆทาง YouTube มาพบกันนะครับกับ Chef Got วันนี้ Chef Got มีเห็ดจะหมกเห็ดใส่ไข่ ใส่ไข่ออร์แกนิกใส่ไข่เล็กๆนะครับเดี๋ยวจะมาแกะให้ดูนะครับสวยมากนะครับข้างในเนี่ย Chef Got จะมาหมกเห็ดใส่เกลือ ใส่รสดีแค่นั้นนะครับก่อนอื่น Chef Got ก็จะมาฉีกเห็ดก่อน Chef Got ก็มีเห็ด นางฟ้านะครับแล้วก็เห็ด เข็มทองนะครับ ง่ายๆครับวันนี้รีบอีกแล้วเพื่อนๆ รีบมากไปทำงาน เลยก็ไม่รู้งานเยอะๆเห็ดนี่ Chef Got ก็จะเอาไปล้างก่อนนะครับล้างแล้วก็บีบน้ำนะครับให้มันเสลดน้ำสักหน่อยนะครับ แล้วก็มีอีตู่เกลือรสดีนะครับเดี๋ยว Chef Got เอาเห็ดไปล้างก่อนนะครับแป๊บนึง ล้างแล้วก็คั้นน้ำนะครับให้หมาดๆนะครับให้มันเสด็จน้ำครับ ใส่เกลือไปเลย ชอบเค็มน้อยเค็มมากก็ใส่ลงไป เกลือแล้วก็รสดี สักหน่อยนะครับ ผักอีตู่ ใบแมงลักครับคนให้เข้ากัน มือ Chef Got ก็ล้างแล้วนะครับ <laughs> ถ้าใครจะใส่หอมแดงอีกก็ได้นะครับ เสร็จแล้วครับนี่ แล้วก็ใส่ ใบตองเตรียมหมก เรามาดูไข่กัน ไข่ Chef Got สวยมากเลยนะครับเห็นไหม อันนี้ Chef Got ก็เอาขึ้นมา แกะสักหน่อยนะครับไม่รังเกียจนะครับล้างมือแล้วนะครับเพื่อนๆกินเองทำเองกินเองนะครับ จะอร่อยด้วยฝีมือเรานี่แหละ จากนั้นเราก็มาห่อ ง่ายๆครับไม่ยาก แค่นี้ เดี๋ยวเราไปย่างกันครับ Chef Got ทำสองหมกนะครับ ถ้าเหมือนกันนะครับ มาเพื่อนๆเรามาแกะดูกันนะครับ เป็นยังไงกันบ้าง แข็งดีขนาดครับ เปิดไฟก่อน ไม่เห็นหุงเลย <laughs> น่าทานมาก โอ้โห น่าทานมากนะครับ มา เพื่อนๆ มาทานด้วยกันครับ วันนี้หมกเห็ดนะครับผม หมกเห็ดก่อนไปทำงาน เมนูง่ายๆ ครับ ไม่อ้วนด้วยเนาะ เสร็จแล้วครับ มาทานด้วยกันครับ ไม่ค่อยได้ทำคลิปเลยนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวนี้ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามหน่อยนะครับ อย่าเพิ่งทิ้งกันนะครับเพื่อน คลิปนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ